กำกำมาลงมา กำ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  ครับ สายล่าครับขอกำง่าดำครับ กำง่าดำครับสายล่านะครับนักล่า ล่างูเป็นหลักนะครับ ได้มาแต่น้อยๆนะครับแต่อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครนะครับ น้องฝึกงานเพิ่นเอามาฝากนะครับ เลี้ยงแต่น้อยนะครับ นะครับเป็นสายงูนะครับ เห็ดน้ำงูสุดยอดนะครับเพิ่นโบเว่นนะครับงูดังแหงูเห่า งูสิงนะครับงูหยังเอาเบิดครับงูแม่ซอย นะครับเอาเบิดเพิ่นสองตัวนี้ เพราะว่าเป็นงูนะครับ ไก่ก็เอานะครับไก่ เน้นเป็นไก่ผู้อื่นครับไก่กับของไก่ตีเลี้ยงไว้หลายกับบ่เฮ็ดนะครับ นอนนำกันได้นะครับ แต่ว่าไก่ผู้อื่นจะเห็นเห็นในป่าบ่ได้นะครับคิดว่าเป็นไก่ป่าเอาเบิดนะครับ อันอยู่ในบ้านบ่ปานใดบ่เฮ็ดนะครับ อ่าอันอยู่ในป่านี่แม่นโลด เพิ่น นะครับลูกชุดแรกคนเอาไปเบิดนะครับ บ่เหลือเหลืออีเอลเซ่ตัวเดียวนะครับออกมาพิการแต่เกิดนะครับกะเลี้ยงไว้ที่ตรวจมันขี่ใช้เงินคู่มือครับเอลเซ่เดี๋ยว ต่อไปจังสิได้ถ่ายเอลเซ่เบิ่งนะครับนั่นก็เก่งนะครับขนาดขาหลักๆนะครับเก่งเก่งคนนั้นมื้อนี้ลอยมาเพิ่นบ่ได้มานำ นะครับนั้นเพิ่นมานำเดี๋ยวกลับเอิ้นเพิ่นมานะครับ ครับนักล่าครับนักล่าเซ่กับล่าคือกัน เอลเซ่ครับเป็นลูกของงาดำครับ ได้ลูกสามตัวครับตัวนี้พ้นเอาไปเบิดเหลือตัวนี้ครับมันพิการตั้งแต่เกิดนะครับ อ่าไม่มีใครเอาแต่ว่าเก่งนะครับ ขี่ใส่เงินให้เมียนกูมือนะครับมีหูหยุ่ม อ่าสู่ชีวิตนะครับแต่เก่งครับเอาเป่าเงินเก่งครับ อ่ายกล้อหลังก็ได้เด้เซ่คุณเห็นว่า เก่งครับเซ่เอ้ย เอลเซ่ เอลเซ่ฮึ เอลเซ่ไหม คุณเฮาแล้วเฮาแล้ว เฮาแล้วไอ้กูกำเฮาแล้วงาดำเฮาแล้วงาดำเฮ็ดหยังวะ ฮะเอาครับนักล่านะครับสองสหาย นักล่านะครับ โอ้ เอามาเซ่ ยังลูก มา งาดำเออ ของแท้เอาแล้วครับเห็นยังเนาะนะ เห็นยังเห็นยัง อืม คุณครับไปแล้ว เดี๋ยวเซ่